สนับสนุนโดยออโรมาปรินเซส ส่งด่วนส่งไวไว้ใจโคมานิยะเอ็กซ์เพรส สบายเหมือนอยู่บ้านมหาวิหารโฮเทล สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Teyvat News รายการที่จะนำข้อมูลข่าวสารบ้านเมืองในโลกเทเวตมาให้คุณผู้ชมทางบ้านนั้นได้รับทราบกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมทางบ้านที่เปิดไฟโรเนนแล้วไม่หลุดเลทกันด้วยนะครับ ส่วนทางสำนักข่าวของเรานั้นก็เรียกได้ว่าเสียหายไปเยอะพอสมควรเลยครับผม แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่มาให้กำลังใจสำนักข่าวเราด้วยนะครับ ข่าวแรกของเราในวันนี้กันนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยทางสำนักข่าวของเราก็ได้รับข้อมูลอัปเดตล่าสุดของคุณมาวิก้าหรือว่าเทพไฟของเรานั่นเองนะครับผม ก็ถ้าข้อมูลที่แจ้งมาเนี่ยเป็นจริงนะครับ ก็เรียกได้ว่าคุณมาวิก้าเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ ทางคนที่ให้ข้อมูลกับเรามาเนี่ยเขาก็ได้เล่ามาด้วยนะครับว่าเทพไฟจะมีความสามารถพิเศษเหมือนกับหลายๆตัวละครในเมือง natland เลยนะครับ ก็ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็จะมีความสามารถวิ่งบนน้ำได้เหมือนโบราณี หรือว่าไต่ภูเขาได้เหมือนกับคาชิน่านะครับผม อีกทั้งเขายังบอกด้วยนะครับว่าสามารถบินได้เหมือนกับคุณชาสกา ความสามารถทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยก็จะรวมอยู่ในตัวเทพไฟแค่ตัวเดียว จากที่ฟังดูแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันดูจะออกเกินจริงไปหน่อยนะครับ ยังไงเนี่ยก็ทางผมเองก็ไม่สามารถที่จะฟันธงได้นะครับผมเรื่องนี้ ส่วนรายละเอียดข้อมูลในเรื่องของ skill ที่เขาเขียนมาให้เราทราบนะครับ คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับว่ามาวิก้าหรือว่าเทพไฟของเราเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ได้ แต่มอเตอร์ไซค์ที่ว่านั้นเนี่ยก็จะใช้ค่าพอวิญญาณราตรีคล้ายๆกับคุณไฟโรนินที่ขี่โรลเลอร์เบลดเลยนะครับผม ส่วนความสามารถที่บอกว่าวิ่งบนน้ำได้บินได้แล้วก็ไต่หน้าผาได้นั้น จะต้องมีการผสานพอวิญญาณราตรีกับตัวละครอย่างพวกโมรานีคาชิน่าหรือไม่คุณชัสก้านะครับผม ถึงจะสามารถวิ่งบนน้ำได้แล้วก็บินได้นะครับ ก็ถ้าเอาตามที่ผมเข้าใจนะครับ ก็น่าจะดึงความสามารถของตัวละครที่อยู่ในเมือง natland เอามาประสานกับตัวเองแล้วก็เอามาใช้นะครับ แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าแม้แต่ความสามารถในการไต่หน้าผาของคุณ Kinich ก็สามารถเอามาใช้ได้ด้วยเช่นกัน แต่จากที่ฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ดูเกินจริงไปมากอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับข่าวนี้ ทางสำนักข่าวของเราเองก็ไม่กล้าที่จะฟันธงด้วยนะครับว่าข่าวนี้เนี่ยจะเป็นจริงหรือเปล่า แต่ว่าหลายๆข้อมูลนี้ก็แจ้งมาก็ให้เป็นเสียงเดียวกันมาประมาณนี้นะครับผม ยังไงคุณผู้ชมทางบ้านก็ต้องฟังหูไว้หูกันด้วยนะครับ แล้วคุณผู้ชมทางบ้านล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับข่าวนี้กันบ้าง ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยน่าจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่นะครับผม อันที่จริงตอนนี้เนี่ยมีอะไรเข้ามาใหม่ผมก็ไม่ตกใจแล้วนะฮะ จากได้เห็นความสามารถของคุณชาร์ก้าที่ขี่ปืนลูกโม่แล้วก็บินได้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าโลกเทวะของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรเลยครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข่าวต่อไปในเรื่องของ skill เทพไฟกันนะครับ สกิล E หรือว่าสกิลท่าของเทพไฟนั้น ทางเขาแจ้งมาว่าจะมีการกดทั้งหมด 2 แบบนะครับ และในการกดแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีแบบประสานหรือว่า support และเขาก็เขียนอักษรสื่อมาด้วยนะครับว่าตัว R กับตัว D ก็ถ้าจะให้ผมเดานะครับเขาก็น่าจะสื่อถึงท่านไรเดนและก็เดย่านะครับผม ส่วนความสามารถในการกดแบบค้างนั้น จะเป็นการใช้ค่าพลังพอวิญญาณราตรีแล้วก็จะเรียกมอเตอร์ไซค์ออกมานะครับ ส่วนว่าจะเอาออกมาทำอะไรนั้นเขาก็ไม่ได้มีอธิบายไว้นะครับผม ส่วนท่าไม้ตายของเทพไฟนั้น ทางเขาก็ได้เขียนอธิบายไว้นะครับว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยว แต่ว่าจะสร้างความเสียหายทุกๆ 2 วินาทีนะครับผม จากข้อมูลนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้นะครับว่าจะมีความสามารถโจมตีอย่างต่อเนื่อง บวกกับความสามารถที่ติดไฟได้ตลอด แล้วก็บวกกับว่าไม่นานมานี้เนี่ยก็มีข่าวลือว่าเทพไฟของเรานั้นก็คือเดย่าเวอร์ชัน Pro Max นะครับผม อ่ะนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดเท่าที่เราหามาได้นะครับ และทางเราเองก็ต้องขอย้ำนะครับว่านี่ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลหลุดที่ออกมานะครับผม ก็เอาไว้ patch 5.2 เข้าเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาให้มันชัดเจนมากกว่านี้นะครับ ส่วน patch 5.3 นั้นจะเข้าตอนไหนก็จากการคาดการณ์นะครับ ก็น่าจะวันที่ 1 มกราคม ปี 2025 เลยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรม Lantern Rite ให้เราด้วยนะ ก็คิดว่าน่าจะมีเพชรแจกให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ไปเปิดกันเยอะพอสมควรนะครับผม เอาล่ะก่อนที่เราจะไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันนะครับ พักชมโฆษณากันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับ
เมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขากันนะ
บ่นไปก็เท่านั้นแหละน่าชาตินี้คงหาผัวกับเขาไม่ได้แล้วล่ะ
นั่นสิ วันๆเอาแต่ทำงานหนักจนผิวเสียไปหมดแล้วด้วย
เละเทะแน่ นายหญิงของเราก็ทำงานหนักนะ ไม่เห็นจะโทรมเหมือนพวกเราเลย
อยากมีผิวผัวเหมือนเจ๊หนิงจัง ต้องทำยังไงกันนะ
เฮ้นั่นก็เพราะว่าหนิงใช้ อโลมาพรินเซส ที่มีสารสกัดจากดอก rainbow rose และยอดใบชา ให้ผิวของคุณนั้นดูชุ่มชื่น เปล่งปลั่งและมีประกาย ใช้ได้ทั้งหน้า คอ ขา และก็ฝ่าเท้า เพิ่มความมั่นใจทุกก้าวที่เดิน สะกดทุกสิ่งและสายตา ต้องโอโลมาพรินเซส มาสวยด้วยกันนะคะ
ขอบคุณที่ใช้บริการคุมามิยะเอ็กซ์เพรสนะคะ ของมาส่งแล้วค่ะ ยุบชา เป็นอะไรหรือเปล่านะ แย่แล้วต้องไปส่งของแล้ว ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ ไฮไฮสวัสดีค่ะ บาบาร่าเองนะคะ ทุกคนคงจะเหนื่อยสินะคะ เดินทางกันมาตั้งไกลขนาดนี้ ไม่รู้ว่าจะนอนไหนใช่ไหมคะ ไว้ใจได้เลยค่ะ นั่นก็ต้องที่นี่เลย มหาวิหารโฮเทล มีบรรยากาศที่แสนสบาย ห้องพักก็มีความหลากหลาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีคุณยามคอยรักษาความปลอดภัยด้วยนะ รู้หรือเปล่า ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นที่พักด้วยนะ มา นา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 มา ที่พัก มาพักกันเยอะๆนะคะ
สนับสนุนโดย ออโรมาปรินเซส ส่งด่วนส่งไวไว้ใจโคมานิยะเอ็กซ์เพรส สบายเหมือนอยู่บ้านมหาวิหารโฮเทล กลับกันมาต่อที่ข่าวต่อไปกันนะครับ ตอนนี้ทางสำนักข่าวของเราก็ได้รับข้อมูลเข้ามาใหม่นะครับ เรื่องของคุณคาบิน่า แต่ว่าแหล่งข้อมูลนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอแจ้งก่อนนะครับว่าความน่าเชื่อถือนั้นก็แค่ 50% เท่านั้น เพราะจากข้อมูลที่เขาแจ้งมาก่อนหน้านี้เนี่ย ก็มีทั้งตรงแล้วก็ไม่ตรงปะปนกันไปนะครับ ซึ่งข้อมูลที่เขาแจ้งกันมาในคราวนี้นะครับ เขาก็ได้มีการเขียนไว้นะครับว่า คุณโคโลเมน่าเนี่ย จะเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้นะครับ แต่ว่าจะมาในช่วง patch ไหนนั้นก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับผม แต่ผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยน่าจะเดาๆกันได้นะครับ ก็ถ้าให้ทางสำนักข่าวของเราเดา ก็น่าจะประมาณ patch 5.6 ถึง 5.8 นู่นเลยนะครับผม ก็ถ้าข่าวนี้เป็นจริงและคุณโคโลเมน่าเล่นได้จริงเนี่ย ก็นับว่าเป็นข่าวดีนะครับ ส่วนอีกแหล่งข่าวหนึ่งที่ผมไปทราบมานะครับ เขาก็ให้ข้อมูลไปในทางเดียวกันนะครับ ว่าจะมีตัวละครจากหนึ่งในผู้บริหารฟาทุยนั้นเล่นได้ แต่ว่าจะเป็นโคลาบิน่าหรือไม่นั้น อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจแจ้งเข้ามาด้วยนะครับว่าคุณชายหรือว่าทาตาเกเนี่ยจะมีการปรับความสามารถให้เก่งขึ้นนะครับ แต่ว่าจะเก่งได้ขนาดไหนนี่ก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับผม นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ทางสำนักข่าวของเรารวบรวมหามาได้นะครับ แล้วก็ต้องขอย้ำนะครับว่านี่ก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือหรือว่าข้อมูลหลุดออกมาเท่านั้น ยังไงคุณผู้ชมทางบ้านก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของ Teyvat News แล้ว ไว้เจอกันใหม่กับผมติ๊กทิกนาลี สวัสดีครับ